โรงเรียนรักษาศีลห้านี้ก็เป็นกิจกรรมที่ ถือว่าใหม่สุดแต่ว่าตรงตัวตัวเด็กมากที่สุด เพราะเรื่องศีลห้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ ในพื้นฐานของเด็กๆเนี่ยน่าจะต้องรู้
ก่อนทำเจ็ดกิจวัตรความดีก็ พูดจาไม่เพราะ
ผมเป็นคนที่เหม่อลอยมาก
เป็นคนที่ไม่มีระเบียบ
ไม่ชอบเข้าสังคม
ไม่เคยใส่ใจอะไรในเรื่องการเรียนคือแบบเป็นคนเหลวไหลค่ะ
เป็นคนขี้เกียจตื่นสายไม่ค่อยเก็บที่นอนค่ะ
ไปเที่ยวกลางคืนบางวันไม่กลับบ้านเลยนะครับ
ก็เป็นคนขี้โมโหค่ะแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่สักเท่าไหร่
พูดไม่เพราะ ชอบแกล้งเพื่อน
ชอบเที่ยวชอบติดเพื่อน
เดินไปก็นินทาคนอื่นแบบอุ๊ยคนนี้ไม่ดี
อารมณ์เสียอยู่บ่อยๆค่ะเวลาแม่บ่นแม่ชอบบ่นค่ะ
คือจะติดโซเชียลนิดนึงค่ะก็จะลองให้คุณพ่อคุณแม่ด่าก่อนบ่นก่อนที่จะทำ
ผมรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปทางที่ดีขึ้น
แล้วก็รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนตัวเองใหม่ให้พูดเพราะๆขึ้นนะคะ
อุปสรรคที่แรกก็คือว่าการยอมรับของตัวเขาเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่บ้านเขาไม่เคยทำ
ได้ทำความสะอาดห้องนอนห้องน้ำ
เลิกโรงเรียนก็วางกระเป๋าแล้วก็ล้างจานกรอกน้ำเลยไม่รอให้บ่นค่ะ
ได้มีโอกาสเปิดใจลองจับดีคนรอบข้างบ้าง
พูดจาไพเราะ สุภาพขอโทษสวัสดีขออภัยค่ะ
ตอนแรกก็ทำไม่ได้เลยพอวันที่สองเริ่มทำได้พอทำได้ก็เริ่มปฏิบัติทุกวันพอทุกวัน ก็เริ่มเป็นกิจวัตรของเราแล้วทีนี้ ไม่มีใครสั่งก็ทำครับ
นิสัยดีๆถ้าจะเกิดขึ้นได้ ครูจะต้องเป็นผู้ชี้แนะกับเด็กเพราะเด็กจะเป็นผู้ที่รับ ถ้าไม่มีใครชี้แนะผู้ปกครองไม่แนะนำด้วยเด็กเหล่านั้นก็จะขาดโอกาส จะไม่เกิดนิสัยดีๆติดตัวและนิสัยดีๆจะต้องปลูกฝังทุกวันไม่ใช่วันเว้นวันหรือนานๆทั้งทำ
เจ็ดกิจวัตรความดีค่ะก็เป็นกิจวัตรประจำวันของเราเลยค่ะ
มันทำให้ตัวหนูรู้สึกดีขึ้นประทับใจมาก
เวลาที่เราจะทำอะไรไม่ดีก็นึกถึงพ่อแม่ค่ะแล้วก็ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น
พ่อก็บอกว่า ลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
มีสติระงับอารมณ์ได้มากขึ้นแล้วก็พูดกับเพื่อนดีๆค่ะ
ช่วยเหลือคนอื่นด้วยความเต็มใจทำให้รู้สึกอิ่มใจมากๆเลยค่ะ
เพื่อนรอบข้างก็คือแบบอารมณ์ดีตามเราด้วยค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเริ่มจากตัวเราก่อนค่ะ ถึงจะนำไปสู่คนรอบข้างและคนอื่นได้ค่ะ
ต้องฝึกตัวเองบ่อยๆค่ะเพื่อให้มันชิน
ผมว่าทุกข้อไม่ยากนะครับถ้าเราตั้งใจจะทำมันก็สามารถทำได้ทุกข้อค่ะ
เมื่อเด็กปฏิบัติตนตามเจ็ดกิจวัตรความดีแล้วเนี่ย พอไปบ้านเขาเขาก็ทำได้ เมื่อครอบครัวทำได้ ชุมชนก็ต้องทำได้สังคมก็ทำได้
แล้วคุณล่ะเริ่มหรือยัง